ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ หลังจากฝนหยุดแล้วนะครับก็จะมีปลานะครับ บืนมาตามน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปลาดุกนะครับปลาดุก นี่นะครับปลาดุก เดี๋ยวจะจะดาตามไปดูอีกนะครับ ว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาดุกนะครับที่คืบคานนะครับนี่มากับน้ำนะครับที่หลังจาก ฝนหยุดตกนะครับ ก็จะลอย ลงมานะครับ ลอยลงมาเรื่อยๆนะครับลอยลงมา มาตามน้ำแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำแห้งนะครับตรงนี้น้ำแห้ง ตรงนี้น้ำแห้งนะครับ ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับเจอ ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับว่าจะไปไหนอีกนะครับปลาตัวนี้ จะคืบคลานไปทางไหนอีกนะครับ ตอนนี้เวลา เห็นคนนะครับก็จะนิ่งนะครับไม่กระดุกกระดิก นะครับความฉลาดของปลานะครับ เดี๋ยวจะให้ปล่อยไปนะครับปล่อยไปตามน้ำนะครับ ตามอัธยาศัยของปลานะครับ เมื่อฝนตกและปลาก็จะคืบคลาน ไปย้ายไปยังหนอง น้ำนะครับ ย้ายเป็นดังหนองน้ำที่ลึก ย้ายลงสระนะครับ นี่ตัวนี้ก็ เราจะหาปลานะครับหาปลา นี่นะครับเห็นแล้วตัวหนึ่งนะครับ คืบคลานมาตามน้ำไหล คือปลาดุกนั่นเอง นี่นะครับก็จะมา ตามน้ำไหลเนี่ยนะครับ นี่ก็จะคืบคลาน นี่นะครับคืบคลาน มาตามน้ำไหล ก็จะคืบคลานลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับจน มาถึง หน้าบ้าน ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ผมก็ออกมาจากบ้านพอดี คิดว่าฝนตกแล้วก็จะ ไปที่ ร้านป้าคำใสนะครับ เพื่อไปดูที่ร้าน ว่าฝนตกหยุดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ออกมาก็มาเจอปลาดุกพอดีนะครับ อันนี้ปลาดุกก็คือผ่านออกมาก็จะไปตามน้ำ นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลา สงสัยมันจะคืบคลานขึ้นมา นู่นนะครับจากทางสวนยาง แล้วก็ลงไปตามคลองน้ำไหลนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูว่า ปลาตัวนี้จะไปต่ออีกหรือไม่นะครับ นะครับเราก็จะดูว่าปลาตัวนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราดูก่อน
เอาได้ปลาบ่ อีพ่อ
หืม
เมื่ออีพ่อได้ปลาบ่
โอ้ยเรียบร้อย
เบิ้งข่อยถ่ายแน่
เรียบร้อย
ข่อยถ่ายคลิปแน่
ถ่ายเห็นหยัง
เดี๋ยวข่อยถ่ายน้ำแน่ ปลาขึ้นให้ข่อยถ่ายน้ำแน่ เดี๋ยวให้เจ้าปล่อยมองหัน
อืม ปล่อย
เดี๋ยวให้เจ้าปล่อยมองหันข่อยถ่ายจังหน่อยนี่
เจ๊ เดี๋ยว
เออ นี่ปล่อยมองนี้เพราะมันยังเห็นน้ำ
อืม
มันยังเห็นไฟ
อืม เจ๊
นะแป๊ะ โอ้ฝนตกนะคะน้ำไหล เอา แป๊ะ เจออะไรแป๊ะ เฮ้ยเจออะไร โอ้โห ปลา เอาปลามันขึ้นมาบ่อยพ่อ
อืม
โอ้โห
มันลอยมาแล้วออกมาแล้วเห็นมันเด็บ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 มาฮอดพี่แล้ว
มาไวจังเลยเนาะปลาน่ะ
อืมก้านนี่ก็สิมีอีก
ตอนแรกน้ำมันยังสิขึ้นมาหลายเนาะ
เออแล้วอย่าลืมเอานั่นออกมา
เอาแบดบอก
เออ
โอ้โหปลาดุกนะคะมันขึ้นมา
เบียดออกมาก้านโลด
เอาไปปล่อยไปอยู่หม่องอันนั้นเนาะปล่อยไปอยู่หม่องอันนั้นเท่าน่ะ
อืม อืม
โอ้ยฟังนี่ล่ะ ฟังนี่ล่ะนี่ มันมาตามน้ำเลยนะคะเพราะว่าฝนตกนานเนาะ
นี่ก็ปลาดุกนะครับปลาดุก
ฝนตกนานแล้วมันก็ขึ้นมาตามน้ำนะ
อืม
จะมีปลาดุกปลาช่อนมันมาหาวางไข่ ลูกปลาเนี่ย
ตามเลยตามร่องน้ำนี่ ตามขึ้นเดี๋ยวมันก็ มันมาตามร่องน้ำนี่แหละ นี่อันนี้ก็ปลาดุกนะครับคืบคานมาตาม ร่องน้ำไหลนะครับหลังจากฝนตกหยุดนะครับ ก็ออกมาก็มาเจอพอดีนะครับ
โอ้ยพวกออกมาแล้วเจอพอดีแบบพวก
อืม
อ
เจอมันืกระดึบกระดับอยู่
ม มันน้ำแห้งเนาะ
อืม
มันอันฝนตกแล้วน้ำมันไหลแล้วน้ำมันไหลตอนฝนฝนหยุดแล้วน้ำมันยาไหล
นี่มัน เออมันหลืม อืม
อืม
นะไปแล้ว
มันมันไปมันก็ลงไปตามน้ำแล้วผูเลาะลงมาคุยพวก
เออไป ลองปล่อยมันไปมึงดู
มันก็ลงไปตามน้ำแล้วมันขึ้นไปไม่ทันฮอดน้ำแล้วฝนหยุดก่อนเด้
แปะแปะแปะ อืมเออ ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะไปหาปลานะ
อืม ไปแปะไปหาปลาไปเรื่อยๆ ไปแปะ
ขึ้นมาตาม
ไปหา
น้ำมันก็ไหลเนาะ
ไปหาแปะหาปลาไป ไปเร็ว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  ตอนนี้ก็เจอปลาดุกนะครับ ปลาดุก นะครับก็คืบคลานไปเรื่อยๆ ปล่อยให้มันไปมันกำลังไปนะไปเป้ ไปไหม ไป ไป นี่ อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นปลานะครับ นี่ นะครับตอนนี้เราก็เอาไปปล่อยนะครับ เราก็จะเอาไปปล่อย นะครับปล่อยก็เราก็ปล่อยให้นะครับ ไปตามธรรมชาติเลยนะครับปลา นี่นะครับมันก็จะไหลลอยลงไป เรื่อยๆนะครับไปตามน้ำ นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหลังจากฝนตกนะครับ เราก็ออกปลาก็เจอปลาดุกพอดีนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ